ค่ะ ต่อมาเป็นการสรุปผลการวิจัยนะคะ 1. การเปรียบเทียบผล การทดสอบระหว่างเรียนกับหลังเรียนนะคะ จากการศึกษาพบว่าคะแนนสอบระหว่างเรียนมีค่าร้อยละ 83 คะแนน และหลังเรียนมีค่าร้อยละ 92% แสดงว่านวัตกรรมชุดการสอนนี้มีคุณภาพค่ะ การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์หลังเรียนกับเกณฑ์การรอบรู้นะคะ จากการศึกษา P นวัตกรรมมีค่า 3.2327 แสดงว่านวัตกรรมชุดการสอนเรื่องการถ่ายละอองเรณูมีประสิทธิภาพทำให้ P นวัตกรรมสูงกว่า P เกณฑ์ตารางค่ะ 3. การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์หลังเรียนกับก่อนเรียน จากการศึกษาพบว่า P นวัตกรรมมีค่า 18.152 มีค่าสูงกว่า P เกณฑ์ตารางที่ระดับนัยสำคัญ 0.01 แสดงว่านวัตกรรมการสอนชุดนี้มีคุณภาพทำให้คะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ 4. ค่าดัชนีประสิทธิผล จากการศึกษาพบว่าค่าดัชนีประสิทธิผลมีค่าร้อยละ 66.27% แสดงว่านวัตกรรมชุดการสอนเรื่องการถ่ายละอองเรณูมีประสิทธิภาพค่ะ 5. แบบสอบถามความพึงพอใจและความคิดเห็นของนักเรียนที่มีต่อนวัตกรรมนะคะ จากการสำรวจพบว่าโดยรวมมีความพึงพอใจในระดับที่ดีค่ะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า นวัตกรรมชุดการสอนนี้มีประสิทธิภาพ สามารถนำไปใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้ หรือผู้ที่ต้องการศึกษาเรื่องการถ่ายละอองเรณูของพืชได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ